ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นมะพร้าวน้ำหอมให้ดูนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นต้นแรกของผมครับ ใบนี่จะมีปัญหาหน่อยนึงนะครับ เกี่ยวกับ แมลงปีกแข็งนะครับ กินยอด ต้นมะพร้าวนะครับ รู้สึกว่าต้นก็จะสูงขึ้นแล้วครับตอนนี้ ดูนะครับ ต้นนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับใบนิดหน่อยครับ ต้องหาพวก ใบก้อนพวกอะไรมาพ่นนะครับนี่ สังเกตดูใบนะครับ เกิดจาก แมลงนะครับ แมลงปีกแข็งตัวเล็กๆนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงเขา น่าจะเป็นยอดอ่อนนี่นะฮะ ผมก็เอายาฉีดยุงพ่นไปรอบหนึ่งแล้วตัวนี้ รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับ ไปมาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ไม่ค่อยมีแมลงครับตัวนี้ ไม่มีแมลงรบกวนเลย 2 ปีครับ ดูต้นสูงมากครับ เดี๋ยวปีนี้จะทำระบบน้ำแล้วครับ หน้าแล้งผมจะทำระบบน้ำหยดแล้ว ดูนะครับ ประมาณ2 เมตร 3 เมตรแล้วนะครับ โคนก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ไม่แน่ใจว่าใช่มะพร้าวน้ำหอมหรือเปล่าครับตัวนี้ ทำไมมันต้นใหญ่จัง มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นต่อมา ตอนนี้ผมได้ขุด รอบต้นฮะ แล้วก็เอา ปุ๋ยคอกโรยใส่นะครับ แล้วก็กลบไว้ ฝนก็ตกบ่อยนะครับช่วงนี้ นี่ใบเก่าไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แมลงกินฮะ ยอดใหม่แทงขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ ยอดใหม่ฮะ ยังสมบูรณ์ครับ ประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับตัวนี้ความสูง หวังว่าอีกสักปี2 ปีจะได้เห็นลูกแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะทำระบบน้ำใส่แล้ว นี่ครับอีกต้นหนึ่งฮะ เดี๋ยวหาทางเข้ากัน ต้นนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับสูงขึ้นครับ ปัญหาก็แมลงเหมือนกันครับแมลงปีกแข็งฮะ ดูดน้ำเลี้ยงเหมือนกัน โคนต้นก็เริ่มขยายแล้วครับ ปีนี้น้ำคงไม่แห้งหรอกครับนี่ น้ำยังเต็มบ่ออยู่ฮะ ฝนก็ยังตกเรื่อยๆครับเมื่อวานก็ตกฮะ ตกทุกวันเดี๋ยวนี้ฮะยกเว้นวันนี้ฮะวันนี้ยังไม่ตก ดูต้นเล็กบ้างครับ นี่นะฮะใบเยอะแล้ว ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งครับตอนนี้ แตกใบเยอะแล้ว ข้าวสุดยอดครับมีแต่รวงเต็มเลยฮะ ต้นไม่งามแต่ว่า รวงข้าวด้วยนะครับ ดูรวงข้าวนะครับเยอะมากเลย นี่ต้นนี้ก็ตั้งขึ้นแล้วครับ ตั้งตรงแล้ว มาดูมะพร้าวน้ำหอมอีกต้นนี้ครับ ต้นนี้น่าจะปีกว่าๆครับปลูกปีที่แล้ว แต่ปลูกต้นโตหน่อยฮะ ปัญหามะพร้าวก็คือตัวนี้แหละครับนี่นะ อ๋อไม่ใช่ครับมดตัวนี้ แมลงครับ กินใบ เดี๋ยวจะให้ดูแมลงฮะ นี่นะครับตัวอ่อนของแมลงปีกแข็งนี่ฮะ บีบทิ้งเลยครับ ถ้ามีใบก้อนก็เอามาพ่นได้เลยฮะ ที่ใบไม่สวยก็เฉพาะนี้นะฮะแมลงปีกแข็งนี่แหละครับ หูเข้าเยอะอยู่เนี่ย ต้องฉีดเพิ่มแล้ว ต้นนี้ปีกว่าครับ ปีกว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับท่วมหัวแล้วฮะ ตอนปลูกก็ประมาณ เกือบ เท่าหน้าอกนี่นะครับความสูงของต้น เดี๋ยวนี้ท่วมหัวแล้ว2 เมตรเกือบ3 เมตรนู่นแหละครับ ไม่เกือบประมาณ3 เมตรนี่แหละครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้แล้วก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ